อ่ะครับ กลับมาต่อ เดี๋ยวตรงสถานะการขายเปลี่ยนสูตรนิดนึง เมื่อกี้มันยาก สถานะการขายนะครับ เท่ากับ if นะครับ ทีเนี้ยนะฮะ เท่ากับ new new นะครับ comma แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ เอา if ซ้อนเข้าไปเลย if ไม่ใช่ if e นี่มากกว่า0เอ้ยนี่มากกว่า0 คอมมาคอมมากกว่า0คอมมามาขาย แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ ไม่มาขายเล็บปิดเล็บปิดทีโอเค ง่ายกว่านะครับ รอบนี้เซฟได้ โอเค เรามาเทียบ ก่อนเทียบนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพวกนี้เราเป็นสูตรมาเนาะ มันทำให้Excel ทำงานช้าเนาะ select เลยครับ Ctrl C ครับ paste special paste value นะครับ paste value ใหม่ เดี๋ยวผมขอเรียงอีกทีหนึ่ง small to large small to large นะครับ small to large A to Z นะครับ แล้วก็ A to Z โอเค กี่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย แก้ไขกันแป๊บหนึ่งโอเค มาดู farmer name นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาใช้เอา ID มาใส่นะครับ ผมจะลองดูว่า เอ๊ะให้มัน add ตารางทีละอันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กับ ID enter ซิ format cell เป็นไงทำไมไม่มาโอ้โง่จังวะนะครับ กลับไปดูตัวนี้จะเป็น farmer name นะ farm name นะฮะ Farm name นะครับ เท่ากับนะครับเลขบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยว เลขบัตรประชาชนมีเคาะไหมเนี่ย โอเคเคาะหนึ่งที เท่ากับ เลขบัตรประชาชนนะครับ and ฟันหนูเคาะฟันหนูนี่คือเว้นว่างนะครับ and คำนำหน้า and ชื่อนะครับ and ฟันหนูเคาะฟันหนูนะครับเว้นวรรคนะครับ and นามสกุล enter farmer name มาแล้ว address นะครับ address หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดโอเค นี่เป็น farmer address นะครับ เท่ากับ หมู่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  เท่ากับหมู่นะครับ and ฟันหนูเคาะฟันหนู and subdistrict นะครับ and ฟันหนูเคาะฟันหนู and district นะครับ and ฟันหนูเคาะฟันหนู and province นะครับ Farmer address จุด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  village and town village and town นะครับ village town city นะครับ เท่ากับฟันหนู mo dot หมู่นะครับ and เดี๋ยวหมู่เนาะหมู่นะครับ and ฟันหนูเคาะฟัน and ฟันหนู and กินเป็นแล้ววะตำบลนะ หมู่จิกสังทองอ้าวหมู่จิกสังทอง จิกสังทองนะครับเอาใหม่ คัด ว่าง คัด ว่างสลับที่กัน ยาปล้อง ยาปล้องจิกสังทองตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหมู่นะครับโอเค postcode เหลือกี่นาทีวะ 4 นาที Postcode เดี๋ยวค่อยมาทำ ยังไม่ได้มีข้อมูลนะ Postcode ตึ๊ดตึ๊ด country ไม่ต้อง Thailand AMS name นะครับ เดี๋ยวสร้างรอเลย แล้วก็ AMS address นะครับ แล้วก็ AMS village สร้างรอใส่หัวข้อนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูต่อไปคลิปหน้าครับ